Go Gadgets สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับตัว DJI Air ทู เอส นะครับ ตัวนี้อาการเสียลูกค้าบินตกน้ำมานะครับผม แล้วก็ตัวโดรนเนี่ยไม่สามารถเปิดใช้งานได้เลยนะครับ อาการค่อนข้างหนักอยู่นะฮะ ก็ตรงนี้หลังจากซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองบิน test กันครับ สามารถกลับมาขึ้นบินและสามารถใช้งานได้ปกตินะครับผม นิ่งๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองเดินหน้าถอยหลังดูนะครับ ดูเรื่องของระบบการบิน โอเค อ่า เรามาดูสถานะหน้าจอของตัวโดรนนะครับ ไม่มีในส่วนของการแจ้งเตือนใดๆเลยนะครับ โอเคครับผมจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจซ่อมโดรนนะครับ มาที่ร้านเราได้เลยนะครับผม ร้าน DJI Go Gadgets นะครับ อยู่ที่ห้างเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับ เลียบทางด่วนรามอินทรานะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ